สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ด่วน พบนักแสดงสาวเสียชีวิตในอพาร์ตเมนต์ จากกรณีสื่อต่างประเทศ และวงการบันเทิงปากีสถาน ได้ออกมาเผยแพร่ข่าวเศร้า โดยเผยว่า ฮูมาอิรา อัสกา นักแสดงและนางแบบวัย สามสิบสอง ปี ถูกพบเสียชีวิตในอพาร์ตเมนต์ส่วนตัวที่กรุงการาจี หลังหายตัวไปนานหลายวัน ข้อมูลระบุว่าเธอพักอาศัยอยู่เพียงลำพัง ที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้มานานกว่า เจ็ด ปี แต่มีปัญหาทางการเงิน ทำให้ค้างค่าเช่านานเกิน หนึ่ง ปี กระทั่งเจ้าของห้องได้ดำเนินการฟ้องร้อง และศาลมีคำสั่งให้ย้ายออก เมื่อตำรวจเดินทางมาปฏิบัติตามคำสั่งศาล กลับต้องตกตะลึงเมื่อพบร่างของเธออยู่ภายในห้องพัก เจ้าหน้าที่คาดว่าเธอเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ วัน หรือราว สาม สัปดาห์ โดยตำรวจได้ตัดประเด็นฆาตกรรมออกไป เนื่องจากไม่พบร่องรอยการบุกรุก หรือทำร้ายในห้องพัก อย่างไรก็ตามยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริง ขอแสดงความเสียใจ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ